สวัสดีครับ วันนี้เรามารับชมเนาะ นี่ครับ ร้านเก่าเจ้าประจำของจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม มาแล้วมาแล้วลาบ โอ้โห อย่างเดียวเนาะครับเนาะ นี่ครับผม วันนี้จารย์สุขจัดลาบนะครับผม วันนี้จัดลาบหนึ่งชุดนี่ โอ้ เนื้องามๆ เลยเนาะวันนี้นะครับผม มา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 ครับผม เปิดขาย เปิดขายวันนี้หลังจากหยุดไป 2 วันนี่พี่น้อง นี่ โอ้โห นี่นะครับผม น้ำตกก็มี น้ำตกเนื้อก็มี น้ำตกหมูก็มีนะครับผม เนื้อก็มีนะครับผม มีทุกอย่าง เครื่องเคียง นี่ครับผม มีแต่ของน่ากินน่าอร่อยทั้งนั้นเลยครับผม โอเคครับ จ่ายตังค์ก่อน พอไหม ลาบกับข้าวเหนียวเนาะ ครับ ลาบกับข้าวเหนียวนะครับผม วันนี้ นี่ครับผม ใครที่ยังไม่มีเมนูเนาะ นึกเมนูไม่ออกก็มาเลยครับผม ก้อยขม เมนูมื้อเย็น
ก้อยขมนำกันมา
ก้อยขมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เนื้องามขนาดเลย
จุออกแล้ว หนึ่งถาด
บ่ ชุดจุบ่
แม่น
โอ้ เดี๋ยวเอาไว้วันหยุดก่อนจังจุเนาะ อันนี้มันต้องเมนูกับ เดี๋ยวปั้นกับข้าวเหนียว นี่ครับผม จารย์สุขก็ได้ละ นี่พี่น้อง ใครผ่านไปผ่านมาก็ใต้แอร์พอร์ตลิงก์นะครับผม ใต้แอร์พอร์ตลิงก์รถไฟหัวหมากเนี่ย หน้าแคมป์ของบริษัทอิตาเลียนนี่ครับผม จัดไป โอเคครับผม เดี๋ยวจารย์สุขก็ขอตัวกัน เดี๋ยวโอกาสหน้าจัดใหม่ นี่ครับ ได้แล้วเมนู
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
ยายไปไหนครับยาย
ยายมาทิ้งขยะลูก
โอ้ โอเคครับผม ได้ลาบแล้วเราก็ไปเปิดข้าวเหนียวนะครับผม ร้อนๆ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้เนาะ วันนี้จารย์สุข อีสาน ไทโส้เนาะ หลังเลิกงานมีเมนูแนะนำก้อยขมนะครับ
ก้อย
แล้วก็
ผักชูรส
ผักชูรสนาบน้ำมันหอย
แม่น
เนาะ แล้วก็แหนม
แหนม
แหนมเนื้อ เอ้ย แหนมหมู
แหนมหมู
สำหรับคนบ่กินเนื้อ
เนาะ
บ่กินหมูก็ต้องขอทานโทษขออภัยนะครับผม อ่ะ ลงมือกันเลยครับผม
<laughs> มันอาจจะขัดกันเนาะ คืออาหารฉาบน้ำมัน
ฉาบน้ำมัน เดี๋ยว
กับลาบ มันอาจจะขัดกันเนาะ
จัดนี่เลยพี่น้อง
กินได้จ้ะพี่น้อง
ตับ ตับ
พอคิดอยาก
ตับครับผม
ฉาบน้ำมัน กินได้จ้ะพี่น้อง บ่เลือก อันนี้ก็เมนู นิ้วโป้แดง คุณนะ โป้แดง
สุดยอดนะ ผักชูรสน้ำมันหอย
หรือผักชายา มันมีหลายชื่อเนาะ มันมีหลายชื่อ
แซ่บครับผมอันนี้ มาเด้อครับผม คนที่อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ มากินข้าวแซ่บๆ เนาะครับ หลังจากเลิกงานที่เรารัก สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อทานเนื้อก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
แซ่บไว้นั่นเหมือนเนาะ ขม เปรี้ยว หวาน สามรสพอดี เพราะว่าอร่อยไหม
อร่อยนะ
ครั้งแรกนะคะพี่น้อง แซ่บอีหลี
ลูกโดด พอดีคำเลย สุดยอดเลยนะ กับข้าวอร่อยอร่อย
กินก่อนฝนจะตกพี่น้อง
เนื้อแกสวยมากเลยนะ
บ่ะ
ประมาณอาทิตย์กว่าที่ไม่ได้กินลาบ
เราหยุด2 มื้อ
พอดีร้านลาบหยุดเนาะ เมนูโป้แดง ชูรสน้ำมันหอยก็อร่อยไปน้อง
แซ่บ
เข้ากันเนื้อ
เน้นกินผักเนาะ สมมาพาควรเนาะ
โอเคครับผม ก็สมมาพาควรเนาะ จารย์สุขกับในเพวายชาแนลก็จะขอตัวลาไปก่อน อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ